สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ OFFICIAL วันนี้เราอยู่กับสำนักถังเลิศภพจบแดน หรือถังซานภาค2นะครับ ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ต่อไปนี้อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับคำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ ขณะที่หวังตงมองดูร่างที่จากไปของไต้หวาปิน เขาก็หัวเราะออกมา แล้วหันไปพูดกับหัวอี้หาวว่า จริงๆด้วย ตรงตามที่เจ้าคาดการไว้เลย เจ้าหมอนั่นมีแขนขาที่พัฒนามาอย่างดี แต่สมองกลับโง่เขลา เขากล้าเดิมพันแบบนี้ก็เพื่อแก้แค้น เขาคิดถึงตัวเองมากเกินไป และเขาก็ดูถูกเรามากเกินไปเหมือนกัน หัวอี้ห่าวยิ้มเล็กน้อยก่อนจะบอกว่า อ่านที่จริง เขาไม่ได้ดูถูกเรา แค่เรามีความลับมากเกินไป ที่คนอื่นไม่รู้เท่านั้นเอง หากเขาตัดสินใจโดยใช้สามัญสำนึก มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะโดนเราหลอก พลังเฮาตงเป็นความลับที่ใหญ่ที่สุดของพวกเขา หากปราศจากพลังเฮาตงก็คงเป็นไปไม่ได้ที่การฝึกฝนของพวกเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นนี้ หัวอี้ห่าวมีสองวิญญาณยุทธนอกเหนือจากกระดูกวิญญาณลำตัว และวงแหวนยานของจักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งมรกต สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นจะรู้ได้ นอกจากนี้เขายังมีความลับที่ใหญ่กว่านั้นอีก เป็นความลับที่แม้แต่อาจารย์ก็ไม่รู้ เช้าตรู่ของวันนี้หวังตงได้ทดสอบพลังวิญญาณของหัวอี้ฮาว หลังจากที่พวกเขาฝึกฝนอย่างน่าทึ่งเป็นเวลา2วันติดต่อกัน ในที่สุดเขาก็ตกตะลึงตั้งแต่ทานอาหารเช้าจนกระทั่งไปถึงสนามประลองสัญญาณ เพราะพลังของหัวอี้ฮาวได้มาถึงระดับ 26 แล้ว เมื่อหัวอี้ฮาวเข้าสู่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ในตอนแรก เขาอยู่ระดับ 13 เท่านั้น 1 ปีให้หลัง ตอนนี้เขาอยู่ระดับ 26 อาจกล่าวได้ว่าภายในโรงเรียนทั้งหมดการก้าวกระโดดของพลังของหัวอี้ฮาวเป็นสิ่งที่นักเรียนไม่สามารถเปรียบเทียบได้อย่างสมบูรณ์ พลังวิญญาณไม่สามารถวัดได้โดยใช้ตัวเลขง่ายๆ หากพลังวิญญาณที่จำเป็นในการนำใครบางคนขึ้นจากระดับ0ไปถึงระดับ 13 ถือเป็น1หน่วย พลังวิญญาณที่จำเป็นในการนำใครบางคนจากระดับ 13 ไปสู่ระดับ 26 ต้องมีอย่างน้อย 5 หน่วย กล่าวอีกในหนึ่งคือ พลังวิญญาณของหัวอี้หาวได้เพิ่มขึ้น 5 เท่า ภายในเวลา1ปี นี่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน แต่มันก็เป็นไปได้ แม้แต่ในหมู่นักเรียนห้องเรียนที่หนึ่งพลังวิญญาณปัจจุบันของเขา ก็ทำให้หัวอี้หาวอยู่10อันดับแรกของชั้นเรียน แต่มีเพียงหวังตงเท่านั้นที่รู้ความลับนี้ และยิ่งไปกว่านั้นหวังตงเองก็มีความลับเหมือนกันซึ่งไม่ได้มีเพียงความลับเดียว ขั้นตอนการทดสอบเลื่อนระดับเหมือนกับเมื่อ2วันก่อน โต้ไวลุนก็เข้ามาดูแลการทดสอบอีกครั้งด้วยตัวเอง นอกจากนี้ไม่ใช่แค่โต้ไวลุนที่มาในช่วงเวลานี้ ผู้คุมสอบและอาจารย์ผู้ตัดสินต่างตกตะลึงกับความจริงที่ว่า ผู้อำนวยการเหยียนเซาเจ๋อของแผนกอาวุธวิญญาณก็มาด้วยตัวเองจริงๆ นอกจากนี้เขาได้เปลี่ยนตู้ไวลุนเป็นผู้ตัดสินหลัก เมื่อหลายการที่การทดสอบเลื่อนระดับของกลุ่มชั้นปีล่างที่อยู่ด้านนอกสามารถดึงดูดบุคคลสำคัญอย่างผู้อำนวยการมาได้ และก็ไม่มีใครคาดเดาได้ว่าเหยียนเซาเจ๋อมาเพื่อนักเรียนคนเดียวจริงๆ ในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการของแผนกวิญญาณยุทธของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เหยียนเซาเจ๋อมีตำแหน่งที่น่านับถือ หากเขายินดีที่จะดำรงตำแหน่งในราชอาณาจักรใดๆ เขาจะต้องได้รับการดูแลจากที่ปรึกษาของรัฐอย่างแน่นอน แต่เหยียนเซาเจ๋อยังคงอยู่ในโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เสมอมา สิ่งที่เขาชอบมากที่สุดคือการได้เห็นอัจฉริยะที่โดดเด่นจำนวนมากได้รับการฝึกอบรมด้วยตัวเขาเองทำให้โรงเรียนสื่อไหลเคอร์มีอำนาจที่เพิ่มมากขึ้น จากมุมมองของคนอื่นนักเรียนคนเดียวไม่คุ้มค่าที่เขาจะมาปรากฏตัว แต่จากมุมมองของเหยียนเซาเจ๋อสิ่งนี้คุ้มค่าอย่างยิ่ง นี่คือวิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธคู่ซึ่งหาเจอได้ยากมาก เขาไม่เพียงแค่มาแต่ยังมาเร็วมาก ก่อนที่การทดสอบเลื่อนระดับจะเริ่มขึ้น เขาพบกับราชาอสูรกงชางหลงและพูดคุยกันอย่างเรียบง่าย ในช่วงเวลาหนึ่ง แม้ว่ากงชางหลงจะไม่เปิดเผยว่าวิญญาณยุทธของหัวอี้หาวคืออะไร เขาก็แค่พูดสั้นๆว่าขั้นสูงสุดกับเหยียนเซาเจ๋อ คำคำนี้ทำให้ความมั่นใจของเหยียนเซาเจ๋อยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้น แผนการต่างๆก็ได้ก่อตัวขึ้นภายในหัวใจของเขาแล้ว เมื่อเห็นนักเรียนเข้ามาในสนามประลองสัญญาแล้ว รอยยิ้มจางๆก็ปรากฏขึ้นที่มุมปากของผู้อำนวยการเหยียนเซาเจ๋อและคิดในใจว่าเฉียนตัวตัวนะเฉียนตัวตัวข้าอยากรู้ว่าระหว่างเราสองคน คนไหนที่จะได้หัวเราะเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นไม่นานก็มีเสียงประกาศดังขึ้นว่า ชั้นปีที่2ห้องเรียนที่1หวังตง หลังจากสิ้นเสียงหวังตงก็ก้าวไปข้างหน้าและส่งแบบทดสอบให้กับผู้ตัดสิน ถูกต้อง ครั้งนี้หวังตงเป็นคนแรกที่ลงสนามแทนหัวอี้ฮาว การเปลี่ยนแปลงนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติสำหรับนักเรียนคนอื่น ท้ายที่สุดหัวอี้ฮาวเคยใช้ทักษะญาณพิเศษของเขาทำให้สัญญาณหวาดกลัว แต่ครั้งนี้ทักษะญาณของเขาถูกจำกัดเอาไว้ ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถเปิดตัวของนักเรียนห้องเรียนที่1ได้ ซึ่งห้องเรียนที่1ต้องการเปิดตัวที่จะทำให้คู่ต่อสู้ตกตะลึง ดังนั้นจึงกลายเป็นหวังตงแทน ในสายตาของไต้หวาปิน หัวอี้ห่าวเป็นคนขี้ขลาด เมื่อนึกถึงการคุกเข่าคำนับและยอมรับผิดของเขาต่อหัวอี้ห่าว ก็ได้เปลี่ยนความอัปยศรุนแรงที่เขารู้สึกเป็นความขุ่นเคือง ซึ่งกลายเป็นความแค้นฝังอยู่ในใจของเขา และคิดว่า แก้แค้น ข้าต้องการแก้แค้นเท่านั้น ข้าจะเหยียบย่ำพวกมันก่อน แล้วค่อยหาโอกาสที่จะกำจัดพวกมันให้สิ้นซาก ไม่สิ ข้าต้องการเห็นพวกมันคุกเข่าต่อหน้าข้า อ้อนวอน และขอเมตตาจากข้า แล้วค่อยฆ่าพวกมันซะ ใต้หว่าปีน ซึ่งอายุยังไม่ถึง 13 ปี ก็ได้เห็นการนองเลือดมาแล้ว ในสายตาของเขา มีแววตาที่ไร้ความปราณีปรากฏขึ้น ข้าเลือกสัญญาณพันปี เสียงของหวังตงที่ดังขึ้น ก็ดึงไต้หวาปินออกมาจากภวังค์ของเขา เขาอดไม่ได้ที่จะผงะไปเมื่อได้ยินการเลือกของหวังตง แม้ว่าหวังตงจะมีทักษะญาณพันปี แต่การฝึกฝนของหวังตงก็เป็นเพียงมหาวิญญาจารย์เท่านั้น แต่เขากล้าเลือกสัญญาณพันปี ซึ่งเป็นคู่ต่อสู้ที่มีอันดับสูงสุดในการทดสอบครั้งนี้จริงๆหรือ ทางด้านอาจารย์ผู้ตัดสินทั้งสองคนก็ตกใจเช่นกัน เมื่อ2 วันก่อน หัวอี้ห่าวทำให้พวกเขาตกใจ เขาเป็นคนแรกที่เข้าสู่สนามและเลือกสัญญาณที่มีการบำเพ็ญตบะมา100 ปี นี่คือสัญญาณที่ถูกเลี้ยงอยู่ในสนามประลองสัญญาณ แต่หัวอี้ห่าวก็สามารถทำให้มันหวาดกลัวได้ โดยการใช้กลิ่นอายของวงแหวนยานแสนปี2 วง ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ทุกคนตกตะลึง แต่มาคราวนี้ห้องเรียนที่1ก็ได้ส่งคนอื่นออกไป แต่ตอนนี้ก็ได้เลือกสัญญาณพันปี เด็กเหล่านี้ตั้งใจจะยืนยันคำขวัญของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์จริงๆหรือที่ว่าพวกเขาสอนแต่สัตว์ประหลาดเท่านั้น ขณะที่ผู้อำนวยการเหยียนเซาเจ๋อซึ่งอยู่ในกลุ่มผู้ชมมองดู กรรมการก็ไม่กล้าที่จะเลื่อนเรื่องนี้ออกไปอีก แล้วบอกว่าหวังตงเจ้าพร้อมแล้วหรือยัง ข้าพร้อมแล้วครับ หวังตงพยักหน้าด้วยท่าทางจริงจังบนใบหน้าของเขา ในขณะที่แสงสีน้ำเงินสดใสก็ล้อมรอบตัวเขา เขาไม่เสียเวลาใดๆในการปลดปล่อยวิญญาณยุทธออกมา แม้แต่เขาเองก็ไม่มั่นใจในตัวเองเมื่อต้องเผชิญหน้ากับศาสตร์วิญญาณพันปี โอ้โห เสียงโห่ร้องด้วยความประหลาดใจของเหล่านักเรียนดังขึ้น และแม้แต่อาจารย์หลายคนก็ยังพังงะไป ความประหลาดใจของพวกเขาไม่ได้เป็นเพราะวิญญาณยุทธเทพธิดาผีเสื้อจรัสแสงของหวังตง แต่เป็นเพราะวงแหวนยานทั้งสามวงที่ลอยขึ้นมาจากใต้ฝ่าเท้าของเขา ถูกต้องวงแหวนยานสามวงนี่คือความลับของหวังตง ในช่วงวันหยุดเพียง1 เดือนที่ผ่านมา ด้วยความช่วยเหลือจากครอบครัวของเขา หวังตงจึงสามารถทะลวงผ่านคอขวานระดับ 30 ได้สำเร็จ และยังได้รับวงแหวนยานที่3ของเขาอีกด้วย บนอัฒจันทร์ของผู้ชม ดวงตาของเหยียนเซาเจ๋อก็เป็นประกาย เขาพยักหน้าเล็กน้อยและกล่าวว่าดีมาก หวังตงมี1วงแหวนยานสีเหลือง และ2วงแหวนยานสีม่วง พรสวรรค์และวิญญาณยุทธของเด็กคนนี้เหนือกว่าคนอื่นมาก เขาจะเป็นตัวเลือกที่ดีในอนาคตอย่างแน่นอน เทพธิดาผีเสื้อจรัสแสง ขณะที่พูด รอยยิ้มขี้เล่นก็ปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขาเมื่อพูดมาถึงจุดนี้ วงแหวนยานที่3ของหวังตงเป็นสีม่วง ซึ่งหมายความว่ามันเป็นวงแหวนยานระดับพันปี ดังนั้นหวังตงจึงอยู่ระดับอัคราจารย์ยาน ซึ่งมี2แหวนยานระดับพันปี2วง นี่ไม่ใช่วงแหวนยานลอกเลียนแบบ แต่เป็นความแข็งแกร่งที่แท้จริง ใต้หว่าปินก็ไม่เคยคิดเลยว่าหวังตงจะมอบความประหลาดใจที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ให้แก่เขา ถูกต้องแม้ว่าการฝึกฝนพลังวิญญาณของเขาจะแข็งแกร่งกว่าหวังตงมาก แต่พวกเขาทั้งคู่ต่างก็อยู่ระดับอัคราจารย์ญาณที่มี3แหวนญาณเหมือนกัน เหนือสิ่งอื่นใด หวังตงเอาชนะเขาในแง่ของระดับวงแหวนญาณ นั่นหมายความว่าหากพวกเขาแข่งขันกันโดยอาศัยทักษะญาณของตัวเองเพียงอย่างเดียว หวังตงจะสามารถกุมความได้เปรียบในการต่อสู้ของพวกเขาได้ ดังนั้นช่องว่างระหว่างการฝึกฝนของพวกเขาก็จะใกล้กันมากขึ้น ใบหน้าของไต้หวาปินก้มต่ำลงและการแสดงออกบนใบหน้าของเขาก็กลายเป็นชั่วร้ายขึ้นในทันที แต่ความมั่นใจในตัวเองก็ไม่สั่นคลอนเลย จากมุมมองของเขาหัวอี้ห่าวไม่มีความสามารถในการทำร้ายสัญญาณได้โดยตรงโดยไม่ต้องใช้แหวนยานที่สองและสามารถใช้ได้เพียงจิตจู่โจมของเขาเท่านั้น ไต้หวาปินจึงเชื่อว่าหัวอี้ห่าวสามารถทำตามคำแนะนำของอาจารย์ของเขาและผ่านการทดสอบโดยการสะสมคะแนนต่ำที่สุดที่ต้องการได้ เขายังเชื่อด้วยว่าตัวเองจะทำผลงานได้ดีกว่าหวังตงเสียอีกแต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหม่าทั้งที่มั่นใจในตัวเองอย่างเต็มที่ ในขณะนี้กลิ่นอายที่กดขี่ก็เล็ดลอดออกมาจากประตูเหล็กที่เปิดอยู่ซึ่งอยู่ห่างจากหวังตงไม่มากนัก ร่างสูงค่อยๆเดินออกมาจากกรงขังสัญญาณ แม้ว่ามันจะไม่เร็วเท่ากับหมาป่าปีศาจวายุที่หัวอี้ห่าวได้ต่อสู้คราวก่อนแต่ความกดดันที่ปล่อยออกมานั้นก็เหนือกว่ามาก สัตว์วิญญาณตัวนี้สูง3 เมตรและเดินออกมาด้วยขาหลังเหมือนมนุษย์มีกลิ่นคาวจางๆที่มาจากขนสีน้ำตาลอ่อนบนหน้าอกมีขนสีขาวขนาดใหญ่ที่มีรูปร่างเป็นเครื่องหมายซึ่งดูคล้ายกับลวดลายเส้นบนปีกเทพธิดาผีเสื้อจรัสแสงของหวังตง ขนาดที่แท้จริงของมันคือหมีนั้นช่างน่าประทับใจจริงๆ คุณลักษณะที่สะดุดตาที่สุดของหมีตัวใหญ่ตัวนี้คือดวงตาของมัน มันมีดวงตาสีแดงซีดที่เต็มไปด้วยความไม่สนใจใยดีต่อเหยื่อของมัน แม้ว่าพวกมันทั้งหมดจะเป็นสัญญาณที่มีอายุพันปีเหมือนกันแต่ความแข็งแกร่งตามธรรมชาติของพวกสัตว์กินพืชแพะและวัวมีความแข็งแกร่งน้อยกว่าสัตว์วิญญาณที่มีพลังการต่อสู้อันทรงพลังเช่นสิงโตเสือเสือดาวและหมี ยิ่งไปกว่านั้นความน่าจะเป็นที่สัญญาณกินเนื้อเหล่านี้จะได้รับการฝึกฝนมาเป็นเวลากว่าพันปีก็สูงกว่ามากเช่นกัน สำหรับสัญญาณพันปีที่หวังตงกำลังเผชิญหน้าถูกเรียกว่าหมีปีศาจกระหายเลือดซึ่งเป็นสัญญาณธาตุดินที่ทรงพลัง ทางด้านหวังตงก็สยายปีกและบินขึ้นทันทีหลังจากได้เห็นคู่ต่อสู้ แต่หลังจากที่เขาบินขึ้นไปในอากาศได้ไม่ถึง5 เมตรเขาก็ถูกแรงกดดันมหาศาลที่ไร้รูปร่างผลักให้เขาลงมาที่พื้นทันที พร้อมกับเสียงของผู้ตัดสินที่ดังขึ้นข้างหูของเขาว่าเจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้บินขึ้นไปเหนือพื้นดินเกิน5 เมตรในการทดสอบเลื่อนระดับนี้ หมีปีศาจกระหายเลือดดูเหมือนจะไม่เร็วมากนักในขณะที่มันเดินช้าๆไปทางหวังตงด้วยท่าทางโหดร้ายแต่แรงกดขี่ที่มาพร้อมกับมันก็ทำให้หวังตงประหลาดใจ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเผชิญหน้ากับสัตว์วิญญาณพันปีเพียงลำพัง แต่เขาก็ยังมั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเอง ในขณะนี้ภาพสามมิติก็ปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆอยู่ภายในใจของหวังตง ซึ่งหัวอีห่าวก็นั่งอยู่ไม่ไกลจากขอบสนาม ในดวงตาของหัวอีห่าวก็ปรากฏแสงสีทองจางๆ หากไม่ใช่เพราะข้อตกลงการเดิมพันกับไต้หวาปิน หัวอีห่าวคงเลือกไม่โกงอย่างแน่นอน แต่ครั้งนี้เดิมพันสูงมาก และเขาไม่สามารถแพ้ศัตรูผู้ซึ่งเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตท่านแม่ของเขาได้ ไม่ว่ากรณีใด เขาสามารถปกป้องหวังตงจากอันตรายได้ดียิ่งขึ้นด้วยทักษะปานจิตสืบค้นของเขา หวังตงยักไหล่ขึ้นประสานปีกด้านหน้าไว้ด้วยกัน ขณะที่เขาเคลื่อนไปข้างหน้าในจังหวะเดียวกัน เขาก้าวไปเพียงเล็กน้อยตามทิศทางของหมีปีศาจกระหายเลือด เช่นเดียวกับหมีตัวนั้น เขาไม่รีบร้อนเลยตรงกันข้าม ฝีเท้าของเขามั่นคงมาก และสะท้อนถึงสภาวะที่สงบในจิตใจของเขา ระยะห่างทั้งสองฝ่ายใกล้กันมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งผู้ตัดสินทั้งสองก็เฝ้าสังเกตเหตุการณ์อย่างใกล้ชิด พวกเขาจำเป็นต้องดำเนินการทันที หากรู้สึกว่าความแข็งแกร่งของหวังตงลดลงมากเกินไป ท้ายที่สุดแล้วมนุษย์ไม่เหมือนสัญญาณ และไม่ใช่ว่าที่นี่ไม่มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว พวกเขาได้อ่านแบบทดสอบของหวังตงแล้ว และสถานะของเขาคือศิษย์หลัก ข้อเท็จจริงเพียงอย่างเดียวนั้นทำให้มันยิ่งสำคัญมากขึ้น ขณะที่พวกเขาจะไม่สามารถสูญเสียหวังตงจากอุบัติเหตุนี้ได้ ทางด้านหมีปีศาจกระหายเลือดดูเชื่องช้าเล็กน้อยเมื่อยืนขึ้น และเดินเหมือนมนุษย์ไม่เพียงแต่เดินช้าเท่านั้น แต่ยังไหวเอียงอย่างไม่มั่นคงอีกด้วย แต่เมื่อมันอยู่ห่างจากหวังตงประมาณ 30 เมตร จู่ๆขาหน้าก็ตกลงมา ตอนนี้ขาทั้งสี่ของมันแตะพื้นแล้ว การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันทำให้หวังตงตกใจ และเขาก็หยุดเดินโดยไม่รู้ตัว จากนั้นก็พุ่งไปด้านข้างอีก 2-3 เมตรเพื่อรอ หมีปีศาจกระหายโลหิตยังคงเดินเข้ามาใกล้อย่างช้าๆ ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น และดวงตาสีแดงซีดของมันก็แสดงการเยาะเย้ย เมื่อสัตว์ยานบรรลุการบำเพ็ญตบะพันปี มันจะได้รับสติปัญญาที่จำกัดจำนวนหนึ่ง เฉพาะเมื่อสัญญาณบรรลุการบำเพ็ญตบะ100,000 ปีขึ้นไปเท่านั้น พวกมันจึงจะสามารถพัฒนาสติปัญญาที่ไม่ด้อยกว่ามนุษย์ได้ และสามารถโต้ตอบด้วยคำพูดของมนุษย์ได้เช่นกัน หวังตงตกตะลึงเมื่อหมีปีศาจกระหายเลือดปรากฏตัว ในขณะที่เขากำลังตกตะลึง หมีปีศาจกระหายเลือดก็ได้เร่งความเร็วขึ้น ชานเลือดที่แข็งแกร่งปกคลุมทั่วทั้งร่างกายของมัน ทำให้ดูเหมือนมีดสีแดงขณะที่วิ่งไปในทิศทางของหวังตง มันเคลื่อนที่เร็วมากจนความเร็วของมันเทียบได้กับหมาป่าปีศาจวายุที่หัวอี้ห่าวได้ต่อสู้ในวันนั้น ความเร็วที่เปลี่ยนไปพร้อมกับการใช้แขนและขาทั้งสี่อย่างกระทันหัน ทั้งหมดนี้เป็นกลยุทธ์พื้นฐานที่ใช้ในสงครามจิตวิทยา จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่สัญญาณพันปีตัวนี้เป็นผู้แข็งแกร่งในระดับเดียวกัน ความแข็งแกร่งที่แสดงออกมาโดยหมีปีศาจกระหายโลหิตพันปีตัวนี้ไม่สามารถเทียบได้กับสัตว์วิญญาณอายุ100 ปีเลย เพียงช่วงเวลาสองลมหายใจหมีตัวนี้ก็ได้ปิดระยะห่างระหว่างพวกเขาแล้ว ขณะที่อยู่ในระยะ30 เมตรจากหวังตง หวังตงดูเหมือนจะยืนอยู่ที่นั่นด้วยความสับสน ในขณะที่หมีปีศาจกระหายเลือดเหวี่ยงอุ้งเท้าขนาดใหญ่ของมันมาที่เขาด้วยก้อนเนื้อซึ่งไหลไปตามการเคลื่อนไหวของมัน ทางด้านอาจารย์ผู้ตัดสินก็พร้อมที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยหลังจากทั้งสองฝ่ายเคลื่อนไหว อาจารย์ผู้ตัดสินที่นั่งอยู่บนแท่นสูงอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว ก่อนหน้านี้พวกเขาได้รับความประหลาดใจอย่างยิ่งจากนักเรียนชั้นปีที่2ซึ่งเป็นอัคราจารย์ยานสามวงแหวนอีกทั้งหวังตงยังเป็นศิษย์หลักเช่นนั้นประสบการณ์ในการต่อสู้จริงของเขาจะแย่ได้อย่างไรจนรู้สึกกลัว แล้วหวังตงตกใจงั้นหรือคำตอบคือไม่ เมื่อเห็นอุ้งเท้าขนาดใหญ่ของหมีปีศาจกระหายเลือดอยู่ตรงหน้า เขาก็เลื่อนลงมาด้วยเท้าข้างหนึ่งแล้วหมุนไปครึ่งรอบ การตบของหมีปีศาจกระหายเลือดดูเหมือนจะเข้าใกล้ร่างกายของหวังตงแต่เขาก็ยืนอยู่ข้างหลังหมีตัวนี้แล้ว จากนั้นเขากางปีกด้านหน้าออกและทำการเคลื่อนไหวแบบกรรไกรตัดขวางขณะที่เขากวาดตัดผ่านคอของหมีปีศาจกระหายเลือด หมีปีศาจกระหายเลือดพันปีเป็นสัญญาณพิเศษ มันสัมผัสได้ทันทีว่า มีบางอย่างผิดปกติในขณะที่เท้าของมันไม่ได้สัมผัสกับสิ่งใดนอกเหนือจากอากาศ ก้อนเนื้อรอบๆตัวของมันก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเหลือง และขนสีน้ำตาลของมันก็แข็งราวกับเหล็กกล้าในทันที ชั่วพริบตาเดียวปีกกิโยตินของหวังตงก็ได้กรีดขนแข็งๆของมันทำให้เกิดประกายไฟหลายชุดที่พุ่งออกมาพร้อมกับเสียงฟันที่รุนแรง เนื่องจากมันเป็นสัญญาณธาตุดินหมีปีศาจกระหายเลือดจึงมีการป้องกันที่แข็งแกร่งมาก แต่น่าเสียดายที่มันยังคงช้าไปครึ่งจังหวะในการตอบสนองต่อสถานการณ์นี้ มันคิดว่าหวังตงถูกหลอกโดยสงครามจิตวิทยาที่มันใช้ ดังนั้นการโจมตีในครั้งนี้จึงค่อนข้างรุนแรง แม้ว่ามันจะสามารถตอบสนองได้ทันเวลา แต่ปีกกิโยตินของหวังตงก็ได้เอาชิ้นเนื้อชิ้นใหญ่ออกมาจากคอของมันแล้ว ใครบ้างที่ไม่ทราบวิธีการทำสงครามจิตวิทยากับคู่ต่อสู้ของพวกเขา หวังตงหัวเราะอย่างเย็นชา เพราะการโจมตีของเขาบรรลุผลแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้ติดตามผลของมันด้วยการกระพือปีก ร่างของเขาก็ถอยไป5 เมตรทันที หลบการโจมตีอันโต้ตอบรุนแรงของหมีปีศาจกระหายเลือด หากปราศจากทักษะปันจิตสืบค้นของหัวอีหาว หวังตงจะไม่สามารถใช้ประโยชน์จากมันได้ แม้ว่าเขาจะไม่ถูกหมีตัวนี้หลอก แต่จิตสืบค้นสามารถช่วยให้เขาระบุหลอดเลือดและการไหลเวียนของพลังวิญญาณภายในร่างกายของหมีปีศาจกระหายเลือดได้อย่างชัดเจน ตลอดจนรูปแบบการโจมตีของมัน เช่นนั้นเขาจะไม่ฉวยโอกาสอันยิ่งใหญ่นี้ได้อย่างไร แน่นอนว่าสายตาของอาจารย์แทบทุกคนที่นั่งอยู่บนอัฒจันทร์ผู้ชมดูตกตะลึง หลังจากเห็นการโจมตีครั้งนี้ของหวังตง รวมถึงเหยียนเซาเจ๋อและโต้วเว่ยหลุน หวังตงยังคงสงบเมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีของหมีปีศาจกระหายเลือดที่ใช้กลอุบายออกมา ท่าทางที่สงบของเขาในขณะที่เขาต่อสู้กับสัญญาพันปีในการต่อสู้ระยะประชิดชนี้ทำให้อาจารย์ผู้ตัดสินประทับใจ เพราะอาจารย์ผู้ตัดสินก็ไม่เคยเห็นแม้แต่กลยุทธ์การต่อสู้ระดับสูงเช่นนี้จากนักเรียนระดับชั้นปีที่สูงมาก่อน
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ